เพราะอะไรการเรียนเทรดถึงสำคัญ
และทำไมคนถึงเลือกเรียนที่นี่
ที่ DX Academy ไปดูกันครับ
จะดีกว่าไหม ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญด้านการเทรดมาประกบช่วยคุณดูกราฟแบบจับมือทำ งานสอนเทรดที่เน้นเรื่องความเข้าใจง่าย
ฟังแล้วโค้ชสอนเข้าใจง่าย
เอาไปใช้ได้จริง
แล้วด้วยความที่เราก็อยากจะมีความรู้ที่จะเริ่มเข้ามาในวงการเทรดคิดว่าที่เนี่ยก็เลยเหมาะกับเรา
ที่ DX Academy เราจะทำให้การเทรดของคุณดีขึ้นกว่าเดิม
ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ใหม่เยอะเลยครับ จากที่ไม่มีความรู้เลยก็จะได้รู้ว่าแนวโน้มจะเล่นไปทิศทางไหนได้เงี้ยครับ
ชอบโค้ชสไตล์การสอนของแต่ละท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าคุณเคยพอร์ตแตก ถ้าคุณทำกำไรไม่ได้สักที และถ้าคุณมองว่าการเทรดคือทางรอดในการเพิ่มรายได้
แนะนำให้มาเลยครับ จะช่วยในการเทรดได้ดีขึ้น ควบคุมตัวเอง MM อย่างเช่น Money Management เงี้ยครับ จะได้รู้ว่าเราไม่ควร over lot ถ้าไม่ไหวเราก็ควรหยุดเพื่อรอจังหวะ จังหวะมีทุกวันครับ
ดีมากเลยค่ะ เป็นกันเองโค้ชเป็นกันเองสอนสนุกแล้วก็ไม่เบื่อด้วยค่ะ
พบกันที่ DX Academy นะครับ